ครม.สรุปแล้วได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนหรือ หก เดือนนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะเข้ามาสอบถามใต้คอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปสรุปมาให้นะคะ หลังจากที่ครม.นะคะได้มีการสรุปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทนะคะ จากมาตรการช่วยเหลือประชาชนจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกร รวมทั้งมาตรการเยียวยาอื่นๆนะคะ จากภาครัฐที่ออกมาในช่วงนี้นะคะ เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของหลายๆโครงการกันแล้วนะคะ คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในใจของประชาชนวันนี้นะคะ ก็คือมาตรการต่างๆจากคลังนะคะ จะถูกต่อเวลาไปอีกหรือไม่ หรือเงินเยียวยาได้ สาม เดือนหรือ หก เดือนกันแน่นะคะ อันที่จริงนั้นนะคะ เรื่องมาตรการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาทต่อเนื่อง สาม เดือนนะคะ โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ที่ดำเนินการคัดกรองแล้วก็จ่ายเงินผ่านระบบมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนถึงวันนี้นั้นนะคะ ด้านนายอุตตมะสาวนายนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่ากระทรวงการคลังยืนยันว่าจ่ายเงินให้กลุ่มอาชีพอิสระ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ จนถึงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น และคงจะไม่ขยายออกไปอีกนะคะ นี่ก็เป็นคำยืนยันจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ นอกจากจะเป็นการเคลียร์ประเด็นแล้วนะคะ เรื่องเงินเยียวยา สาม เดือนหรือ หก เดือนแล้วนะคะ ยังมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดตั้งทีมเราไม่ทิ้งกัน เพื่อติดตามสำรวจและรับทราบความเดือดร้อนนะคะ ทั้งนี้ หลังจากที่กระทรวงการคลังนะคะ ได้ข้อมูลแล้วนะคะ เร่งเยียวยาฟื้นฟูคืนอาชีพ คืนรายได้ให้กับประชาชนแล้วนะคะ ตลอดจนออกมาตรการเพิ่มเติมช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างฐานรากทางเศรษฐกิจของประเทศหลังจากนี้ด้วยนะคะ สำหรับความคืบหน้าของมาตรการรับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ นอกจากคำถามที่ว่าเงินเยียวยาได้ สาม เดือนหรือ หก เดือนนะคะ ล่าสุดผู้ผ่านเกณฑ์ที่ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาแล้วนะคะ สถานะเปลี่ยนระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นะคะ กระทรวงการคลังก็โอนเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในวันที่ ห้า มิถุนายนแล้วนะคะ ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบสถานะในการโอนเงินนะคะ ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาอัปเดต คร่าวๆประมาณนี้นะคะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะ ยังไงก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้พี่น้องที่กำลังเข้าใจผิดนะคะว่า รัฐจะจ่าย หก เดือนนะคะ ก็พากันรุมด่ารัฐบาลกันยกใหญ่เลยนะคะ วันนี้แม่บุ๋มก็มาเคลียร์ให้แล้วนะคะ ประเด็นนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ